สวัสดีครับ พบกับ OKD Network อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการอัปเดตสินค้าสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์ในกลุ่มที่เป็น ตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi นะครับ หรือว่า Wireless นะครับ แบบติดเพดานนะครับ วางติดเพดานก็ได้นะครับ หรือติดผนังหรือจะ วางโต๊ะก็ได้นะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นของแบรนด์ REYEE นะครับ REYEE by RuiJie นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่มาแรงมากๆนะครับในตอนนี้ในในตลาด network หรือว่าในตลาดอุปกรณ์ Wi-Fi นะครับ ทีนี้ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือจะมี สอง รุ่นนะครับ จะเป็นรุ่นที่เป็น Wi-Fi หก นะครับ RG RAP สองสองหกศูนย์ จี นะครับ เป็น เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ส่วนขวามือนะครับเป็น RG RAP สองสองศูนย์ ศูนย์ อี นะครับ เป็น Wi-Fi ห้า มาตรฐาน เอ ซี หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ก็จะต่างกับเรื่องของการรองรับ bandwidth ที่ที่ต่างกันนะครับทีนี้ผมเกริ่นก่อนทำไมต้อง REYEE นะครับ REYEE มันมีดียังไงนะครับ คอนเซปต์ของ REYEE เนี่ยเขาจะเอาอุปกรณ์นะครับ Access Point พวกนี้ขึ้น Cloud นะครับทำให้ข้อดีในการขึ้น Cloud เนี่ยก็คือเรื่องของการ manage นะครับเรื่องของการจัดการตัว Access Point การ monitor นะครับ เรื่องของการทำโรมมิ่งสัญญาณนะครับกรณีเราติด Access Point หลาย ๆ ตัวในตึกเนี่ยมันก็จะ ทำให้ทุกตัวเนี่ยเป็นชื่อ Wi-Fi เดียวกันได้ทั้งหมด แล้วเวลาคุณเดินไปไหนเนี่ย มันก็จะไม่หลุดนะครับ มันจะสวิตช์ auto เลือกตัวช่องที่สัญญาณที่ดีที่สุดให้นะครับ มาดูกันนะครับ ตัวฝั่งซ้ายนะครับเป็น Wi-Fi หก นะครับก็รองรับนะครับ bandwidth นะครับลองดู เป็น Dual Band นะครับบนห้า จิกะเอ่อห้า กิกะเฮิรตซ์เนี่ยเขาวิ่งถึง หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง เมกะบิต per sec นะครับ ส่วนทางฝั่ง สองจุดสี่ ก็วิ่งที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เมกะบิต per sec นะครับ มีแลนสองช่องเป็นจิกะบิตทั้งคู่นะครับ High Density นะครับรองรับ User ได้เยอะนะครับ ข้อนี้นะครับ Lifetime Free Cloud Management นะครับ เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ ส่วนฝั่งของตัว Wi-Fi ห้า นะครับก็จะมี เป็น Web ทู MIMO สอง แลนเช่นกันนะครับ มี Seamless Roaming ด้วยนะครับ แล้วก็ Cloud เช่นกันนะครับ Lifetime นะครับ แกะดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีให้ดูด้วยว่า เวลาเขาจัดการผ่าน Cloud เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงนะครับทำผ่านโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องวุ่นวายนะครับ ข้อดีคือเวลามันทำโรมมิ่งแล้วเนี่ยสัญญาณเป็นชื่อเดียวกันเนี่ยมันไม่ต้องมี controller นะครับอ่ะเดี๋ยวว่ากัน อันนี้เรามาดูข้างในกันก่อน package content ก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง ฝั่งซ้าย Wi-Fi หก นะครับ RG RAP สองสองหกศูนย์ นะครับ นี่คือ Access Point นะครับ แล้วก็ในชุดเขาจะมี bracket ชุด bracket ชุดยึดผนังกับตัวสกรูให้นะครับ มีแค่นี้นะครับอ่า ฝั่งขวา Wi-Fi ห้า ก็เช่นกัน หน้าตามันคล้ายกันเลย นะครับ หน้าตาคล้ายกันเลย ชุดยึดสกรูแล้วก็ bracket ให้เช่นกันนะครับอ่า interface ก่อนนะครับของตัว Wi-Fi หก กันก่อนนะครับด้านหน้าเขานะครับก็จะกระจายสัญญาณด้านในเอ่อด้านนี้เป็นหลักนะครับไฟแสดงสถานะนะครับโลโก้มี Wi-Fi หก บอกนะครับแล้วก็ด้านใต้นะครับจะเป็น interface นะครับไล่จากซ้ายรูนี้ก็จะเป็นสำหรับรู reset ค่าโรงงานนะครับ แลนสองช่องนะครับแลนสองช่อง ฝั่งขวานี่ก่อนนะครับฝั่งขวาจะเป็น PoE นะครับจะรองรับ PoE in นะครับก็คือหมายความว่าถ้าเรามีสวิตช์ PoE นะครับมี PoE injector นะครับจ่ายไฟไปบนสายแลนวิ่งมาเข้าที่นี่ปุ๊บ อุปกรณ์ตัวนี้ทำงานได้เลยนะครับ จะมีไฟวิ่งพร้อม Data เข้ามาที่นี่นะครับส่วนอีกช่องหนึ่งล่ะไว้ทำอะไรนะครับ กรณีเราติด Access Point ไว้ปุ๊บมันทำหน้าที่เหมือนสวิตช์ hub ตัวหนึ่งครับมีอุปกรณ์อะไรที่อยู่ใกล้ๆมันนะครับ สมาร์ททีวีคอมพิวเตอร์นะครับปรินเตอร์เราเสียบแลนออกจากตัวนี้ปุ๊บมันจะมีอินเทอร์เน็ตมา เสียบเข้าไปเลยนะครับเสียบเข้าคอมคอมเล่นเน็ตได้นะครับรูขวาอันนี้ก็คงไม่ต้องสนใจอะไรมากนะครับเป็นรู power adapter นะครับซึ่งในชุดเขาจะไม่มีให้นะครับเขาจะ ให้ไปใช้กับเป็นพวก PoE switch นะครับเวลาเราติดตั้งหลายๆตัวเนี่ยใช้กับ PoE switch ซึ่งเดี๋ยวนี้ราคา ถูกมากนะครับที่มันจ่ายไฟออกมาพร้อมกับสายแลนได้ นะครับส่วนฝั่ง Wi-Fi ห้า นะครับ สองสองศูนย์ศูนย์ อี ตัวนี้ก็จะ คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันมี มีอันนี้คือขายึดนะครับ สำหรับตัว bracket เอาไว้นะครับส่วนพอร์ตก็จะคล้ายๆกับตัวเมื่อสักครู่นี้รองรับ PoE เช่นกัน นะครับรองรับ PoE เช่นกันนะครับ ด้านหน้าก็จะเหมือนกันเลยนะครับต่างกันตรงที่ไม่มี Wi-Fi หก เขียนตรงนี้เท่านั้นเอง นะครับไฟแสดงสถานะชัดเจนอ่ะทีนี้ข้อดีของเรื่องของ Cloud นะครับเดี๋ยว ผมอาจจะเพิ่มเติมนะครับก็เดี๋ยว ผมจะทำให้ดูว่ามันดีตรงไหนนะครับแล้วมีประโยชน์ยังไงนะครับในกรณีที่ทำไมต้องเป็น REYEE นะครับ REYEE เอาขึ้น cloud แล้วมันดียังไงนะครับมัน setup ดียังไงสังเกตนะครับถ้าตัวเนี้ย มันเอาขึ้น cloud ปุ๊บเนี่ย ผมจะไม่พูดถึงว่าไม่พูดถึงคำว่า controller เลยนะครับมันจะต้องอ่ามันจะไม่ต้องใช้ฮาร์ดแวร์ที่เป็น controller ไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์ที่เป็น controller ทุกอย่างนะครับทุกอย่างเลยทำขึ้น cloud ทำบน cloud ทั้งหมดนะครับทำผ่านโทรศัพท์เครื่องนี้เครื่องหรือเครื่องไหนก็ได้นะครับ ลงแอปปุ๊บทำงานได้นะครับแอปเขาจะชื่อนี้นะครับผมให้ดูหน้าตาแอปเขาก่อนจะเป็นนี้ RuiJie Cloud นะครับโหลดมาเล่นลองเล่นดูได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมเตรียมของสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าพอมันต่อออนไลน์แล้วเนี่ยปุ๊บมันเป็นยังไงนะครับหน้าตาการใช้งานบนแอปหน้าตามันเป็นยังไง อ่ะสักครู่หนึ่งครับ โอเคครับมาต่อกันครับ ตอนนี้ครับผมมีเสมือนว่าจำลองการใช้งานติดตั้ง Access Point ตัวของ REYEE พร้อมใช้งานเรียบร้อยนะครับอ่าสมมตินะครับตัว Wi-Fi หก ซ้ายมือ ผมเรียก Wi-Fi หก กับ Wi-Fi ห้า แล้วกันนะครับจำง่ายดีนะครับ Wi-Fi หก ผมติดชั้นหนึ่งของสำนักงานนะครับ หรือว่าของบ้านนะครับ ติดไว้เลยนะครับ มีผู้ใช้งานมา ยี่สิบ คนถึง สามสิบ คนนะครับรุมมาที่ Wi-Fi หก ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวขวามือ Wi-Fi ห้า ผมติดชั้นสองนะครับ อันนี้อ่ะก็อาจจะใช้ส่วนตัวนะครับ User อาจจะไม่เกิน สิบ คนนะครับ สิบห้า คนอะไรประมาณนี้ติดไว้นะครับ โดยที่ทั้งสอง Access Point เนี่ยก็ผมจะเดินแลนมาจากตัว PoE Switch นะครับ ก็คือ สอง เส้นนี้นะครับ สีเหลืองผมวิ่งเข้าตัว Wi-Fi หก นะครับ วิ่งเข้าช่องขวามือ เป็น PoE LAN หนึ่ง ที่ผมแจ้งไว้ เสียบเข้าไปปุ๊บ มันก็จะไฟติดขึ้นมานะครับ เช่นกันนะครับ Wi-Fi ห้า ขวามือผมก็ติดเข้าช่องขวาเหมือนกันนะครับ เสียบเข้าช่องขวา PoE in เหมือนกัน แลน หนึ่ง ไฟก็ติดขึ้นมานะครับ พร้อมกันนั้นอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมก็ หนึ่งพัน เมกะบิตนะครับ หรือว่าหนึ่งจิกก็คือเส้นนี้ วิ่งเข้าสวิตช์ปุ๊บ มีอินเทอร์เน็ตวิ่งเข้าปั๊บ Access Point สองตัวนี้ออนไลน์ทันทีนะครับ ออนไลน์ทันที หมายความว่า Access Point ตัวเนี้ยสองตัว สองตัวตอนนี้ครับ ก็คือ on cloud เรียบร้อยนะครับ on cloud เรียบร้อย ไฟแสดงสถานะก็ขึ้นมาเขียวค้างนะครับ Access Point ตอนนี้ on cloud เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมทำไว้แล้วนะครับ ทีนี้หลักการในการใช้งาน cloud นะครับ ก็คืออ่ะผมให้ดูนะครับ แอปพลิเคชันบนมือถือจะเป็นชื่อ RuiJie Cloud นะครับ หลักการของ RuiJie Cloud เนี่ยเขาจะผูกกับอีเมลนะครับ อีเมล address เป็น account นะครับ อุปกรณ์ Access Point นะครับ หรือว่าจะเป็นสวิตช์ของเขาก็แล้วแต่นะครับ เขาจะผูกกับอีเมล พอผมล็อกอินเข้ามาในแอปปุ๊บ มันจะเป็นหน้านี้ อันนี้คือสิ่งที่ผมสร้างไว้แล้วนะครับ เป็นชื่อร้านผมนะครับ ผมก็เข้าไปดูได้ ดูอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าดูอะไร เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นเป็น dashboard นะครับ เป็นเหมือน diagram network เลยนะครับ ว่าตอนนี้ที่บ้านหรือที่ร้านผมเนี่ยมีอุปกรณ์ REYEE ตัวไหนบ้างที่ต่ออยู่นะครับ แล้วมัน on cloud หรือไม่ on cloud มันจะแจ้งเลยนะครับ อย่างในภาพตอนนี้ก็คือด้านล่างเป็น Access Point สองตัวนะครับ Wi-Fi ห้า รุ่น สองสองสองศูนย์ อี Wi-Fi หก สองสองหกศูนย์ จี ถูกไหมออนไลน์ทั้งคู่ เขียวทั้งคู่เลยนะครับ มันเห็นเลยนะครับ มันจะโชว์อย่างนี้เลยเป็นไดแกรม ถ้าเรามี Access Point สิบ ตัวในตึกในระบบนะครับ มันโชว์เป็นตับเลยนะครับ ตัวไหนขาดมันจะแดง มันจะไม่เขียวแบบนี้อ่านะครับ ส่วนตัวบนอันนี้เราไม่ยากเป็นตัวอะไร ก็คือตัวนี้ Switch PoE ขึ้น cloud ได้ด้วยนะครับ Switch PoE ก็ขึ้น cloud ได้ด้วย มันโชว์เลยนะครับ ว่าตัวไหนทำงานอยู่ไม่ทำงานนะครับ เนี่ยมันโชว์อย่างนี้เลย แต่ถามว่า ถ้าสวิตช์ไม่ใช่ของ REYEE ล่ะ มันจะโชว์อย่างนี้ไหม มันไม่โชว์นะครับ อ่า ขอเพียงแค่ว่าไอ้สวิตช์ PoE ตัวเนี้ยมันเป็นมาตรฐาน แปดศูนย์สองจุดสาม เอ เอฟ เอ ที ที่เป็น PoE มาตรฐานน่ะ มันสามารถจ่ายไฟให้กับ Access Point สองตัวนี้ได้ แต่มันจะไม่โชว์บนแอปพลิเคชันเราเท่านั้น มันก็จะดิ่งขึ้นไปเลยนะครับ มันจะว่างๆไว้แล้วก็ดิ่งขึ้นไปอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ แต่ Access Point สามารถทำงานได้อยู่นะครับ ทีนี้ข้อดีคือยังไงนะครับ ผมให้ดูตรงนี้ปั๊บเนี่ยเมนูเหมือนเราเตอร์เลยไหมเหมือนเลยเนาะเมนูพวกศัพท์คุ้นๆเนี่ยมันอยู่ในเราเตอร์ แต่มันจำลองให้มาอยู่บนแอปบนมือถือนะครับ Wi-Fi Management ตอนนี้ผมใช้ชื่อนี้อยู่ RuiJie Wi-Fi by OKD หมายถึง Access Point สองตัวเนี้ยผมใช้ชื่อ Wi-Fi name ตัวนี้อยู่นะครับ เข้ามาเปลี่ยนก็กดเข้าไปนะครับ เปลี่ยนได้เลย เปลี่ยนได้เลย password ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับอ่าทีนี้มันดูอะไรได้อีก จริงดูได้เยอะครับ ผมอาจจะพูดไม่หมดนะครับ อย่างตอนนี้โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ มันต่ออยู่กับตัว Access Point ตัวไหนอ่าเรามาดูกัน เห็นไหมฮะด้านล่างเป็น online client ผมเข้าไปดูเลยปุ๊บอ่ะผมว่ามันต่ออยู่กับตัวนี้ กดเข้าไป สองสองหกศูนย์ กดเข้าไปปุ๊บ เห็นไหมฮะ มีรายละเอียดบอกเนี่ย client เห็นไหมฮะ กดเข้าไป client ปุ๊บ เนี่ยมันก็เจอในเครื่องผม ต่ออยู่ความเป็นสัญญาณเท่าไหร่บนคลื่นความถี่เท่าไหร่ ไอ พี เบอร์อะไรนะครับ ช่องสัญญาณช่องไหน ต่อมาแล้วกี่นาที เนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะโชว์บอกอย่างนี้เลยนะครับ มันมอนิเตอร์ได้นะครับทำโรมมิ่งได้นะครับโรมมิ่งก็คือเมื่อสักครู่นี้ที่ผมให้ดู Wi-Fi name นะครับ มันดูได้หมดเลยนะครับ status ตรงนี้นะครับ ข้อดีนะครับ ข้อดีของการที่มันเอาขึ้น cloud เนี่ย คือหนึ่งมันง่าย สังเกตนะครับ บนโต๊ะ บนโต๊ะนะครับ มีอะไรบ้าง มี Access Point สองตัว มีสวิตช์ตัวเดียว สวิตช์ถ้ามันเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ จ่ายไฟได้ก็คือจบนะครับ มีแค่เนี้ย อุปกรณ์มัน on cloud อย่างนี้ได้ละนะครับ เห็นมอนิเตอร์เลยนะครับ พอ on cloud นั่นหมายความว่าเราอยู่ที่ไหนบนโลกนะครับ ก็ได้ สมมุติผมเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ไปเชียงใหม่นะครับ ไปเปิด สี่จี ไปต่อ Wi-Fi กับที่เชียงใหม่นะครับ ที่พักที่เชียงใหม่ก็แล้วแต่ Access Point ผมอยู่กรุงเทพ ผมสามารถเข้ามาดูมอนิเตอร์ได้ว่า เอ๊ะ Access Point ที่บ้านผมเนี่ย มันยังทำงานอยู่ปกติหรือเปล่านะครับ มี client เกาะอยู่กี่คน เข้ามาดูได้นะ online client ดูเป็นจำนวนได้นะครับ เห็นได้หมดเลยนะครับ นี่คือข้อดีนะครับ มอนิเตอร์ได้จากทุกที่ ข้อ สอง คือโรมมิ่งสัญญาณเป็นชื่อเดียวกันนะครับ ภายใต้ Wi-Fi name ชื่อนี้นะครับ หรือชื่ออื่นก็แล้วแต่ว่าคุณจะตั้งเป็นชื่ออะไรนะครับ สมมุติจำลองว่ามี สิบ ตัว ในตึกมี สิบ ตัว เป็นหอพักเป็น โรงแรม Access Point สิบ ตัวนี้มันก็จะเป็นชื่อเดียวกันทั้งหมด แล้วเวลาคุณเดินไปไหน มันก็จะเลือกช่องสัญญาณที่ดีที่สุดให้ นะครับอัตโนมัตินะครับอ่าอย่างอันนี้ก็คือเป็นการผสมกันระหว่าง Wi-Fi ห้า กับ Wi-Fi หก นะครับผสมกันได้ไม่มีปัญหาครับหรือคุณจะเป็น Wi-Fi หก ทั้งตึกเลยก็ได้ Wi-Fi ห้า Wi-Fi ห้า ทั้งตึกก็ได้ถ้าสมมติว่าอ่าคอสคุณอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับมีจำกัดก็ใช้ Wi-Fi ห้า ได้ทีนี้อ่ะมาดูกันผมต่ออยู่กับ Wi-Fi หก จริงไหมแล้วดูที่ speed มันวิ่งเท่าไหร่ มาอยู่ตรงนี้ ในขวามือเห็นไหมฮะ ตรงคลื่น Wi-Fi หมายเลขหกเล็กๆเห็นไหมฮะ หมายเลขหกเล็กๆปุ๊บมาเป็นการต่อคลื่น Wi-Fi หก แล้วผมจะ test speed ดู ดูซิวิ่งเท่าไหร่ ต่อ Wi-Fi หกบนคลื่นห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ เน็ตผม หนึ่งพัน นะฮะ ขึ้นไปแปดร้อย รวมๆแปดร้อย นะครับ ถามว่าสุดไหมมันก็ยังไม่สุดซะทีเดียวนะครับถ้าโทรศัพท์ภาครับ Wi-Fi คุณดีๆหน่อยนะครับเป็น Wi-Fi หก ตัวสูงๆมันได้มันได้เยอะกว่านี้อีกนะครับได้เยอะกว่านี้อีก test อีกทีสิ นะฮะเจ็ดร้อยไปปลาย ผมเคย test สูงสุดกับโทรศัพท์ตัวนี้นะครับ Galaxy Samsung เอส ยี่สิบ Plus เนี่ยมันมันแปดร้อยนิดๆนะ มันขึ้นไปแปดร้อยนิดๆนะครับก็อาจจะช่วงเวลานะครับแต่โดยเฉลี่ยได้ประมาณนี้ก็ถือว่าสูงมากนะครับ อ่ามันจะได้เรื่องของของ Cloud เป็นหลักครับในสำหรับตัว REYEE เรื่อง Cloud เรื่องการทำโรมมิ่งเป็นหลักโดยที่ ลูกค้าไม่ต้องมี controller อะไรเพิ่มสังเกตนะฮะมีแค่นี้เองนะครับ บางบางยี่ห้อที่เราเห็นเนี่ยบางทีเขาอาจจะต้องใช้ controller ฮาร์ดแวร์นะครับใช้ controller ซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยนะครับแต่ตรงนี้ไม่ต้องนะครับก็คือช่วยประหยัดในส่วนที่เป็น controller ไปได้อีกนะครับ อ่าโอเคก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ การรีวิว ลุยอ่า REYEE by RuiJie นะครับ Wireless Access Point สำหรับองค์กรนะครับแล้วก็สำหรับบ้านนะครับ สามารถติดตั้งได้ทั้ง ติดผนังเพดานหรือว่าคุณจะวางโต๊ะอย่างนี้ก็ได้นะครับรองรับ PoE นะครับรองรับการทำโรมมิ่งการทำ Cloud เอาขึ้น Cloud นะครับ Wi-Fi หก Wi-Fi ห้า นะครับสองรุ่นนี้นะครับ Wi-Fi หก ก็จะเป็น RG-RAP สองสองหกศูนย์ จี นะครับอันนี้คือชื่อรุ่นเต็มเต็มเต็มเขา เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดร้อย Wi-Fi หก นะครับแล้วก็ตัวขวามือเป็น RG ขีด RAP สองสองศูนย์ศูนย์ อี เป็น Wi-Fi ห้า เอ ซี หนึ่งพันสามร้อย นะครับอ่าก็เป็นสองรุ่นที่เป็น Mass นะครับก็คือ เรียกว่าเป็นที่นิยมนะครับสำหรับกลุ่มที่เป็น มาพักอาศัยเองนะครับองค์กรหรือว่าเป็นพวก หอพักโรงแรมต่างๆอะไรพวกนี้นะครับก็ยังไงถ้าใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ OKD Network นะครับถ้าเป็น ไลน์ ก็เป็น แอส ไอ นำหน้าด้วยนะครับเป็น Official นะครับ แอส ไอ OKD Network นะครับ หรือว่าทาง Facebook ก็เป็น ชื่อเพจก็คือ OKD Network นี่เลย นะครับก็ทักกันมาได้ครับส่วนราคาเริ่มต้นเนี่ยผมมีใส่ไว้ในโพสต์แล้วนะครับลองลองดูได้นะครับอ่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ